อะไรหนูจะอะไรนะลูก เอาอะไรนะ
เอานี่
เอาตัวอะไรลูก ตัวตัวอะไร
ตัวผี
อะอะไรนะ
ตัวผี
ตัวผีเอาผีน้อยเหรอ
ผีน้อย
เอาแล้วมันตัวอะไรหนูจะเอาหนูบอกหนูบอกพี่เอาตัวอะไรเมื่อกี้นี่ ชี้หน่อย
นี่ เอาผีรอ
เอาผีหลอก เอาหน่อยเอาหน่อยอะเอาเอาให้ยายสักตัวสิ
เนี่ย
อ่ะเอาให้ยายสักตัวนะลูกนะเอาแบบสามสิบล้านเลยนะลูกนะ สามสิบล้านเราหมดแล้วเอากี่ล้านดี เอาหกล้านก็ได้ อ่ะเอาตัวดึงค่ะอ่ะหนูดึงเลยค่ะหนูดึงเลยนะลูกนะ เออดึงเลยเอาดึงจับให้หน่อยพี่ อึ๊บโอ้ย
เยี่ยมมาก
ไหนไหนลูกไหน
ว้าว
โอเค อ่ะ
นี่ยังไง
สี่ห้า
บอกที่สองเราที่ห้าติ
อือหื
โอเค
อ
ตัวเราแพ้ขาตัวเบ๋
อ่า
โอ้
อ
อ่า
แค่มือ โอเค
ขี้ขาผู้หญิงขี้ขาผู้หญิง
เออ เอาที่สาม
เก่งมาก เยี่ยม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 
ที่สาม
ขี้ขำ
เอาที่สามเอาที่สามมาดูไว้
พอแล้วค่ะตัวนี้
เนี่ย
หมดหรือยัง
ไม่หมด
มันมาก
เอาแบบเอาแบบแม่นๆนะจานเอาแม่นๆนะจาน
เจ
โอ
ง
โอเค
เค
เอาแม่น
เอา ลายใจแท้จานข่อยไหม
ดึงแงง ดึงแงงเร็ว
ดึงดึงแรงๆค่ะ
ดึงแรงๆมันจะไม่ได้ขาดเออ
โอเคค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
ซ้ำ
ดึงสองอ่า
โอเค
ไหนดูสิ จานเจ้าดึงยัง
ต้องลง
ห้อง
โอ้ย
สองนั่งก่อน
ถึงหัว
อะไรนะ
สอนดัด
เอาตัวไหนเอาเลือกที่ตัวไม่ไม่ถูกออกให้หมด อันนี้หลุดเองอืมเอา อ่า
เออ เออ
พอไปจานพอไป อาจารย์พอไป เอา
ระวังระวัง
ตัวอะไรนะจะออกตัวอะไรนะบอกก่อน
ออกกลัวปี
ตัวตัวไหน
ตัวปี
ตัวพี่ไม่มีหรอกอย่าดึงขาดเอาเอาบอกออกตัวอะไรคะ เอาเลขมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบออกตัวอะไร
ออกตัวนับเก็บดูแถว
น้องเก็บภูเขาตัวอะไร
มาดู
เนี่ย
ดู
อยู่ไหน
หนูระวังปากมือนะคะ
ปากมือนะคะมันเจ็บนะ โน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 พี่เขาขี้เกียจ พี่เขาขี้เกียจ
โอเค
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 ใค แล้วนะ
แล้วนะ
โอเค
โอเค
เยี่ยมมา
เยี่ยมมากบ๊ายบายถูกไหมถูกไหม
ก มาก
ได้
สาธุด้วยสาธุด้วย
สาธุด้วยค่ะ
สาธ
โอ้ยสาธุเก่งมากเลย
ุ สาธุ
หนึ่งสองหกเก้า
อังสองหกเก้า ตายแล้วพ่อค่ะแม่ค่ะ ไหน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 ตัวไหนหนูจับสิ
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก
อ่ะ ไม่ไม่หนูจับตัวนี้ขึ้นสิ
มันมันมันจับกันไหม
อ่ะจับตัวนี้ขึ้นสิ อ่ะจับขึ้น จับขึ้นให้ยายถ่ายดูสิ โอเคตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ
นั่นมึงไปจับตามึงเข้าห้องน้ำเด้อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวแรกแหกมาเลย
ตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้าย